สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญเนื้อเกิน ชนิด 10 บาท ของรัชกาลที่ 9 รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก มาให้ข้อมูลเพื่อนๆเกี่ยวกับการซื้อขาย ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญเนื้อเกิน ก็ฝาก FC ทุกคนทุกท่าน กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคย ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญเนื้อเกินเหรียญแรก เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2537 เหรียญปีพ.ศ. 2537 มีเนื้อเกินแต่ละเหรียญไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไปคนละจุด เหรียญแรกก็จะมีเนื้อเกินอยู่ที่จุดบนเส้นผม ตามที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ หลายๆคนหลายๆช่อง มาสร้างกระแสเกี่ยวกับราคาเหรียญเนื้อเกิน ว่ามีราคา 1,000 บ้าง 2,000 บ้าง 3,000 บ้าง บางช่องก็เวอร์เกิน เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ช่องสมาคมชาแนลนะครับ ก็ไม่ได้ข้อมูล แล้วก็ไม่เชื่อว่าข้อมูลราคาเหรียญเนื้อเกิน จะมีราคาสูงถึงขนาดนั้น ช่องสมาคมชาแนลขายเป็นประจำ เหรียญเนื้อเกิน ราคาสูงสุดก็ไม่เกิน 30 บาท ถ้าราคาเกิน 30 บาทก็มาซื้อจากช่องสมาคมชาแนลไป ช่องสมาคมชาแนลจะขายให้ราคา 30 บาทนะครับ ท่านจะเอาไปขายในราคาพันในราคาหมื่นก็เรื่องของท่านนะครับ ช่องสมาคมชาแนลขายแค่เหรียญละ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกิน ปีพ.ศ. 2537 เหรียญเนื้อเกินนี่จะมีหลายแบบนะครับ นี่ก็ปีพ.ศ. 2537 อีกแบบหนึ่ง ที่มีเนื้อเกินอยู่ที่ขอบเสื้อนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหลัง ก็จะมีเนื้อเกินอยู่ที่ ตรงหัวและตรงหาง เลข3นะครับ ตรงหัวตรงหางเลข3ก็จะมี เหมือนสมอนะครับ อยู่ที่ตรงหัวเลข3หางเลข3จะมีเนื้อเกินเป็นลักษณะ เหมือนสมอ นะครับ นี่คืออีกแบบหนึ่ง นะครับ เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2537 นะครับ มีเนื้อเกินอยู่2จุด ทั้งด้านหน้า และด้านหลัง นะครับ และอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ปีพ.ศ. 2537 เช่นกัน ก็มีเนื้อเกินอยู่2จุด นะครับ จุดแรกก็จะอยู่ที่บนเส้นผม นะครับ จุดที่2ก็จะอยู่ที่ ตรงพอสำเภา เป็นรูปสัตว์คล้ายๆกับรูปหมี กำลังจะกินเหยื่อ นะครับ จะมีก้อนเหยื่ออยู่ด้านหน้า นะครับ นี่คือเหรียญเนื้อเกิน ปีพ.ศ. 2537 นะครับ ส่วนราคานะครับ ช่องสมาคมชาแนลเคยขาย มาเป็นประจำแล้วก็ขาย ตลอดนะครับเหรียญละ30 บาท ไม่ใช่เหรียญละพันไม่ใช่เหรียญละหมื่น นะครับ ก็ ให้ข้อมูลเพื่อนๆได้เข้าใจที่ถูกต้อง นะครับไม่ใช่ราคาเวอร์อะไรถึงขนาดนั้น นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ